วันนี้พวกเรามา รณรงค์คัดค้านหนึ่ง เราไม่เห็นด้วยที่จะนิรโทษกรรม คดีทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเขาพยายามผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมจะเข้าสภาในเดือนหน้า ถ้าพี่น้องเห็นด้วยไม่อยากให้นิรโทษกรรมนักการเมืองที่โกง พี่น้องเอาสติ๊กเกอร์ของพวกเรานี่ร่วมกันติดท้ายรถ ติดที่บ้านก็ได้ติดท้ายรถก็ได้สื่อสารเลยว่าเราไม่เห็นด้วยที่จะนิรโทษกรรมนักการเมืองที่โกงประเทศ สอง เราไม่เห็นด้วยที่จะนิรโทษกรรมการกระทำผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์หรือสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะคดีนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเป็นคดีเกี่ยวข้องโดยตรงกับสถาบันเป็นคดีเกี่ยวข้องโดยตรงกับบุคคลซึ่งเป็น บุคคลที่พวกเราพี่น้องประชาชนให้การเคารพ การไปนิรโทษกรรมให้คดีความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับก็เท่ากับไปส่งเสริมให้มีการหมิ่นอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วไม่ผิดกฎหมาย มีบุคคลกระทำผิดแต่ถูกละเว้นนิรโทษกรรมให้ แต่ถ้าเป็นพี่น้องประชาชนขนาดตกเป็นผู้ต้องหา นี่ศาลยังไม่สั่งว่าผิดจริงเลย ตกเป็นแค่ผู้ต้องหาบางท่านบางคนยังต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำแต่นักการเมืองทำผิดมีเวลาหนีคดีมีเงินหนีคดีกลับมาไม่ยอมติดคุกกลับมาเอาพรรคพวกของตัวเองที่เป็นนักการเมืองจะออกกฎหมายนิรโทษให้แบบนี้มันเกิดความเท่าเทียมหรือไม่ เอาแค่นี้ คิดกันแค่นี้คิดกันตรงนี้ก็เห็นว่า มันเกิดความไม่เท่าเทียมกันในการบังคับใช้กฎหมาย ดังนั้น คนโกงก็ต้องรับความผิดในการโกงใช่ไม่ใช่ เพราะคนโกงนี่โกงประเทศ ไม่ใช่ความผิดส่วนบุคคลเขาโกงประเทศโกงประเทศก็คือโกงคนทั้งประเทศโกงทุกคนเอาเงินภาษีของประชาชนไปโกงยักยอกเข้าตัวเองเขาเรียกว่าโกงประเทศทุจริตคอร์รัปชัน นี่เป็นคดีร้ายแรงมากต่างประเทศเขาไม่มีนิรโทษให้คนโกง แต่ประเทศไทยกำลังจะมีนิรโทษให้คนโกง นอกเหนือจากนิรโทษแล้วยังจะออกกฎหมายล้างผิดให้ด้วย ความหมายก็คือว่าไม่เอาความผิดแล้วยังล้างมลทินว่าไม่เคยกระทำผิดไม่เคยโกงด้วยเป็นบุคคลที่ใสสะอาดมากแต่คุณโกงอ่ะเงินที่โกงไปมันหายไปไหน มันอยู่ไหนคุณเอามาคืนประเทศหรือเปล่าคุณไม่ได้มาคืนประเทศ คุณโกงแล้วโกงเลยเงินประเทศหายแล้วหายเลย ดังนั้นสิ่งที่เรามายืนยันมาพูดวันนี้มาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทุกคน คนที่โกงประเทศไม่ควรได้รับการลดโทษแม้แต่วันเดียวด้วยซ้ำไป ไม่ควรที่จะนิรโทษด้วยซ้ำไปคนประเภทนี้ต้องติดคุกทั้งชีวิต เราออกมาปกป้องกระบวนการยุติธรรมให้กฎหมายเป็นกฎหมาย กฎหมายต้องสร้างความเท่าเทียมกันกฎหมายต้องบังคับใช้กับคนทุกคน กฎหมายฉบับเดียวกัน ต้องมีความเท่าเทียมกับคนทุกคนคนจะเท่าเทียมกันได้ด้วยการเคารพกฎหมาย แต่วันนี้กฎหมายถูกละเว้นถูกเลื่อนปฏิบัติ แล้วคนจะเกิดความเท่าเทียมคนจะมีความสุขได้อย่างไรประเทศจะปรองดองได้ยังไงถ้าคนผิดแล้วนักการเมืองล้างความผิดให้ นี่คือสิ่งที่ พวกเรามาสื่อสารมาบอกกล่าวมาเล่าเรื่อง นะครับรณรงค์ร่วมกันพี่น้องครับ ติดสติ๊กเกอร์ท้ายรถ ไม่เห็นด้วยนิรโทษกรรมคดีทุจริตคอร์รัปชัน ไม่เห็นด้วยนิรโทษกรรมคดีอาญาร้ายแรงคดีอาญาร้ายแรงคืออะไรคดีที่ฆ่าคนตาย ถึงแม้จะอยู่ในการชุมนุมแต่เอาปืนมายิงเขาให้ตาย เป้าหมายต่อชีวิตเขาต้องการให้เขาตายบาดเจ็บ บาดเจ็บพิการดังนั้นคดีแบบนี้ เป็นความผิดต่อชีวิตไม่ควรที่จะนิรโทษกรรม สติ๊กเกอร์ไม่นิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองสติ๊กเกอร์ไม่นิรโทษกรรมคดีอาญาร้ายแรงสติ๊กเกอร์รณรงค์ไม่นิรโทษแบบเหมารวมต้องติดทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครพี่น้องต้องแสดงออกในการร่วมกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ร่วมกันปกป้องไม่ให้นักการเมืองที่โกงออกกฎหมายนิรโทษตัวเอง
เอาตรงนี้เออไม่ต้อง